สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็หลังจากที่หยอดเสร็จหมดแล้วทั้งหมดยังนะครับ ว่าจะหมดก็หมด แปลงที่ทำได้ก็คือมี30นะครับทำข้าวไปไร่หนึ่งแล้วก็เหลือ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ทำข้าวโพดหวานสัก3ไร่นะครับทำตอนนี้ก็ไปเกี่ยวปีใหม่นะครับ นี่ มืดแล้วนะเกือบทุ่มแล้วนะครับ อันนี้ได้แสง ก็คือวันนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตอนเย็นก็ นี่เลย นะครับ นี่ แปรครับ เวลาผมให้น้ำอ่ะผมจะให้จากทางนะครับ ตรงนู้นเป็นทางนะ ตอนเนี้ย ปัญหาของที่แปลงเนี้ยก็คือมันนูนกลางนะครับ แล้วก็หัวแปลงเนี่ยมันต่ำนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็คือไถออกไปรอบนึงนะครับ ไถไปฝั่งนู้น แล้วก็ไถออกไปฝั่งนู้นนะครับ มีไส้อยู่ตรงกลาง พอรอบที่2ปุ๊บทำยังไงครับ ตรงกลางมันยังสูงอยู่นะ ในคลิปอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมก็ถอยหลังไถนะครับพลิกดินไปทางนู้นใช่ไหมรถไถมันจะสาดดินไปทางขวาถูกไหมครับ ก็ถอยหลังนะครับ อย่าไปเดิน อ้อมไปทางนู้นอีกนะ เดี๋ยวไถไปถึงตรงกลางเสร็จปุ๊บมาเล็งดูระดับนะครับ ถ้ายังไม่นั้นอีกไถซ้ำอีกรอบหนึ่งรอยเดิม เสร็จปุ๊บ ไถยาวครับ จะหยอดไปทางไหนต้องไถไปทางนั้นนะครับ อย่าไปหยอดอย่าไปไถขวางแล้วไปหยอดอย่าไปหยอดขวางนะครับ มันเดี๋ยวน้ำมันไม่ไป แต่ถ้าใครไม่วางไม่ได้นะไม่ได้ ทำน้ำราดนะครับทำน้ำหยดน้ำพุ่งก็แล้วไปนะครับ แต่ ถ้าเกิดฝนตกอุบัติเหตุมา น้ำไม่ไหลออกจากแปลงก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะไถไปครึ่งนึงนะครับแล้วค่อยมาเล็งดูระดับ อันนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ เหตุผลที่ทำไมไม่ทำข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ทั้งหมดนะครับ เอาจริงๆก็ มันยังไงอ่ะ มันต้องปลูกหลายๆอย่างนะครับ ปลูกหลายๆอย่างปลูกกินด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็แค่2 เดือนนะข้าวโพดมีสัก3 ไร่นี่แหละนะครับ มีท่านผู้ชมส่งเม็ดมาให้ปลูกนะครับ ประมาณ3 ขีด 4 ขีดนะครับ อีก1,000นะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็ สั่งปีใหม่ไว้นะครับข้าวโพด ข้าวเหนียว นะครับข้าวโพดข้าวเหนียวประมาณครึ่งตันนะครับ ก็จำหน่ายอยู่ที่โลละ10 บาทนะครับ จำหน่ายอยู่ที่โลละ10 บาท ตอนนี้ผมปลูกของสอนแดง F1 นะครับเหลืองสักโลนึง นะ ข้าวโพดข้าวเหนียวสักโลนึงแล้วก็มีของท่านผู้ชมมาอีกนะครับ2ถุง3ขีด4ขีดนะประมาณนั้นนะครับประมาณไม่ถึงครึ่งโลหรอก ก็3ไร่นะครับอาจจะไม่พอผมอาจจะเพิ่มเหลืองเป็น2โลนะครับ ก็ดูเอาครับเวลาหยอดอันนี้ใช้เครื่องหยอดไม่ได้นะ บอกเลยใช้เครื่องหยอดไม่ได้นะครับเม็ดมัน ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ขี้เหร่เลยคือต้องคนหยอดนะครับ ดีเยี่ยมเลยคือตัวปัก นะ60แล้วก็ตัวปักนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดให้ดูละกันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก็คือเอารถหยอดเนี่ย มาใส่ปุ๋ยก่อนนะครับแล้วก็ตัวปักตามร่องเข้าไปแค่นั้นแหละจบนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวปลูกพันธุ์อะไรบ้างการดูแลเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมแปลงนะไม่ว่าเราจะปลูกอะไรก็ตามนะครับทั้งผักทั้งอะไรก็ตามนะครับ มันเตรียมแปลงเหมือนกันนะครับปลูกอ้อยปลูกมันเตรียมเหมือนกันเนาะทำให้ที่มัน slope ระบายน้ำได้ดีนะครับ ให้น้ำยังไงก็ไม่ขังทุกอย่างมันก็จะดีนะครับถ้าน้ำมันไม่ขัง ถ้าน้ำขังก็ทุกอย่างก็แกนอยู่อย่างนี้แหละนะครับรวมไปถึงทั้งพืชสวนพืช กึ่งสวนนะครับก็คือกล้วยบ้างอะไรบ้างเนี่ยถ้าเป็นแอ่งเจอน้ำเยอะๆก็เหลืองเหมือนกันนะครับ อ้อยก็ยังตายเลยอ้อยก็ยังเหลืองเลยนะครับความหวานก็ยังหายเลย ปลูกอ้อยคั้นน้ำ ไม่หวานนะครับน้ำท่วม มันก็ปัจจัยหลายอย่างนะครับทั้งข้าวก็เหมือนกันถ้า เราทำระดับไม่ได้มีน้ำแอเป็นแอ่งเป็นแอ่งตรงเป็นแอ่งข้าวก็ไม่ขึ้นข้าวก็ไม่โตข้าวก็เน่านะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ นะก็มืดแล้วนะครับ วันนี้วันอะไรเนาะวันศุกร์นะครับ ก็คนไหนที่สงสัยอะไรยังไงก็ โทรมาถามละกันนะครับมีงานก็ โทรมาแจ้งคิวไว้ก่อนอย่างน้อย3วันนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้คิวยาวไปถึงเดือนหน้านะครับวันนี้วันที่27หรือ28ก็ไม่รู้ มีไปถึงวันที่4วันที่5นะครับก็ถ้าใครน้อยก็ นะครับ ใครน้อยก็ เลทให้ได้อะไรเงี้ยเลี่ยงให้ได้อย่างนั้นเนาะประมาณนั้นใครสงสัยยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์คลิปนะครับว่างๆเพิ่มเติมนะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ